ไม่เคยได้รับผลกระทบรุนแรงเท่านี้ชีวิตความเป็นอยู่ลำบากที่สุด บ้านเมืองมีปัญหาทั้งโควิดทั้งเศรษฐกิจทั้งความขัดแย้งต่างๆฉะนั้นเนี่ย เราต้องออกมาช่วยบ้านเมือง พรรคชาติพัฒนาต้องเอาศักยภาพตัวเองเนี่ยออกมาช่วยบ้านเมือง นะครับ วันนี้ปัญหาอย่างหนึ่งของการเมืองก็คือว่า การเมืองบางทีมีความขัดแย้งกันมาก ถ้าการเมืองขัดแย้งกันมาก พลังก็น้อย แต่ถ้าเกิดการเมืองไม่ขัดแย้ง แล้วรวมพลังการเมืองกัน ในแต่ละพรรคการเมืองเนี่ย มีคนเก่งๆเยอะ แต่ว่าพรรคการเมืองของบ้านเรานั้นเนี่ยบางทีความขัดแย้งสูง พอพรรคการเมืองมีความขัดแย้งมากพลังของประเทศก็เลยไม่มี เพราะพลังการเมืองคือพลังในการบริหารงาน พลังการเมืองคือพลังที่จะเข้าไปดำเนินการจัดการคิดนโยบาย แต่บางทีพอการเมืองขัดแย้งแล้วเนี่ย ทำให้พลังของประเทศหายไป ฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าพรรคชาติพัฒนาเองเนี่ยอยู่ในจุดที่เหมาะสม เหมาะสมยังไงครับบ้านเมืองมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจใช่ไหมฮะ พรรคชาติพัฒนาเนี่ยเป็นพรรคที่รู้เรื่องเศรษฐกิจดีที่สุด เติบโตมาจากแนวคิดของพลเอกชาติชาย พรรคการเมืองมีความขัดแย้งการเมืองเผชิญหน้ากันเนี่ยแต่พรรคชาติพัฒนาเนี่ยเป็นพรรคการเมืองที่ ทำงานเดินสายกลางมาตลอด ไม่เคยสร้างความขัดแย้ง เข้าได้กับทุกฝ่าย บางคนเขาก็บอกว่าชาติพัฒนาเนี่ยเป็นรัฐบาลอยู่เรื่อยเลยก็เพราะว่าเราเนี่ยเป็นคนดี นะเรามีหลักในการทำงาน นะ เราไม่ไปเคยสร้างปัญหา เวลาไปเป็นรัฐบาลก็ไม่สร้างปัญหาไม่ขัดแย้งกับใคร นะครับประนีประนอมท่านชาติชายสั่งไว้ตลอด ว่าเล่นการเมืองเนี่ยต้องเอาบ้านเมืองเป็นหลัก อย่าสร้างปัญหาเข้าได้กับทุกฝ่าย ฉะนั้นอันนี้คือจุดแข็งของพรรคชาติพัฒนา แล้วบ้านเมืองก็มีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจอีกอันนี้ก็คือจุดแข็งของพรรคชาติพัฒนาอีก ผมจะบอกได้เลยว่าสถานการณ์ทั้งเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับสถานการณ์ทั้งความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย บุคลิก ลักษณะของพรรคชาติพัฒนานั้นมีความเหมาะสมลงตัวที่จะต้องเข้าไปแก้ไขปัญหาของบ้านเมือง แต่การที่เราจะเข้าไปแก้ไข ปัญหาของบ้านเมืองนั้นน่ะ เราก็ต้องดูตัวเรา วัชรพลคนเดียวเข้าไปได้เหรอ คุณเทวันสองคนเข้าไปได้เหรอ โดนอีกคนหนึ่งสามคนเข้าไปได้เหรอ การเมืองเนี่ย บางทีพลังอย่างเดียวนี่นะความคิดความอ่านอย่างเดียวเก่งอย่างเดียวเนี่ยบางทีเนี่ยมันต้องดูจำนวนเสียงด้วย เสียงใหญ่ๆก็ดัง พูดอะไรก็ได้ยิน เสียงน้อยๆ พูดอะไรก็ไม่ค่อยได้ยิน ถ้าเสียงดังๆ พูดเยอะๆ เอาปัญหาของบ้านเมืองมาพูดเยอะๆ มีคนได้ยินเยอะ ปัญหานั้นก็ได้แก้ เสียงน้อยๆ รู้ปัญหาของบ้านเมือง เอาไปพูด เสียงไม่ดัง คนไม่ได้ยิน ปัญหานั้นก็ยังไม่ได้แก้ ผมต้องการจะบอกว่า ถ้าชาติพัฒนานั้นจะเข้าไปแก้ไขปัญหาบ้านเมือง เข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ เข้าไปช่วยลดความขัดแย้ง เข้าได้กับทุกฝ่าย ชาติพัฒนาต้องตัวใหญ่กว่านี้ ต้องตัวโตกว่านี้ เราเคยตัวใหญ่ตัวโตนะ เราเคยมี60คนนะ เราเคยมี60คนนะ ที่โคราชเนี่ย เราเคยได้สสถึง15คนนะ ชาติพัฒนา เราเคยมีสสทั้งประเทศ60คนนะ สูงที่สุดที่พลเอกชาติชายเอาไว้ แล้ววันนี้เรามี3คน ฉะนั้นชาติพัฒนาเคยมีความพร้อม เคยตัวใหญ่ตัวโต แล้ววันที่ชาติพัฒนามี60เสียง โคราชเจริญมาก วันที่ชาติพัฒนามีสส15คน โคราชเจริญมาก จะเห็นไหมฮะ ฉะนั้นความสำเร็จ พลัง จากจำนวนเสียงเนี่ยเป็นพื้นฐานของการเมืองที่สำคัญ ฉะนั้นยิ่งบ้านเมืองมีปัญหาอย่างนี้ ยิ่งต้องการเข้าไปแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจอย่างนี้ แล้วเราเนี่ยจะเข้าไปช่วยลดความขัดแย้ง เราไม่ทะเลาะกับใคร เราเป็นมิตรกับทุกฝ่าย เราเดินสายกลาง ผมคิดว่าปัญหาต่างๆเนี่ยชาติพัฒนาเนี่ยจะต้องเตรียมตัวเข้าไปช่วยประเทศ และการเตรียมตัวให้พร้อมก็คือต้องตัวใหญ่กว่านี้ นะ ตอนนี้รูปร่าง เล็กไป S ไซส์ S เล็กไป นะ ผมไม่รู้จะบอกว่าจะเอาตัวเลขเท่าไหร่ แต่บอกว่าเคยมี60เสียงนะโคราชเคยมี15คนนะ ฉะนั้น เท่าไหร่ไม่รู้ แต่รู้อย่างเดียวว่า ชาติพัฒนาต้อง come back I shall return ชาติพัฒนาต้อง come back ชาติพัฒนา I shall return หมายความว่าชาติพัฒนาจะต้อง กลับมาใหม่ กลับมาที่ sizing ที่ใหญ่กว่าเดิม เพื่อมารับภารกิจอันยิ่งใหญ่ของบ้านเมือง ประเทศชาติเดือดร้อน ประชาชนเดือดร้อน พวกเราทุกคนเนี่ยไม่ได้มีความสุข นะครับ 2 ปีมาแล้วเนี่ยไม่ได้ทำอะไรกันเลย ยุ่งกับโควิดอย่างเดียว ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันหมอวรรณรัตน์ คุณเทวันโต ทุกคนประเสริฐลงพื้นที่ทุกวัน แจกหน้ากากไม่มีหน้ากากก็ต้องมานั่งทำหน้ากากเอง ไม่มีอาหารก็ต้องนั่งทำครัวเอง นะแจกหน้ากากเอาอาหาร ไปแจก วัคซีนพอไม่พอนายกประเสริฐก็ต้องไปเอาวัคซีนมาอีก 3-4 หมื่น นะ ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน ออกไปช่วยชาวบ้านทุกวันอ้าวยุ่งกับโควิดน้ำท่วมมาอีกแล้ว น้ำท่วมนู่นพระนอน ที่สูงเนินเข้าไปครึ่งองค์พระ พวกเราก็ต้องวิ่งไปกำนันเบ้าต้องเอาทรายมาใส่กระสอบ ไปร่วมกันทำเขื่อนริมตลิ่ง นายกนครไปด้วยป่ะทำเรื่องเขื่อนริมตลิ่งก็สูบน้ำจนน้ำลด พอน้ำหลุดจากสูงเนินนู่น มาถึง วัดสารลอย ท่วมไปถึงเจดีย์บรรจุอัฐิคุณย่า คืนนั้นทั้งคืนทหารพวกเราหมอ ศูนย์คนโคราชก็ต้องไประดมเอาทราย ใส่ถุง ไปทำเขื่อนสูบน้ำออก เนี่ยทำงานกันทั้งวันทั้งคืนไม่ได้หยุดเลย นะครับ2 ปีเนี่ย ในการเข้าไปแก้ไขช่วยฉะนั้นเราเห็นปัญหาอยู่แล้ว อันนี้คือเหตุการณ์เฉพาะหน้าแต่ post covid คำว่า post covid ก็คือว่าหลังแต่หลังโควิดเนี่ย ผมเชื่อว่ารัฐบาลเอาอยู่เรื่องโควิดตัวเลขตอนนี้ดี ฉะนั้นหลังโควิดเนี่ยคือว่าโควิดจบเศรษฐกิจโควิดจบการทำงานโควิดจบ SME โควิดจบนักท่องเที่ยวโควิดจบ OTOP โอ้ยมันมีหลายเรื่องที่ต้องมาฟื้นตัวกันฉะนั้นเนี่ย ต้องเตรียมทำงานหนักเพื่อไปช่วยเศรษฐกิจช่วยปากช่วยท้อง นะครับปัญหาพืชผลราคาเกษตรจะทำยังไง ส่งออกจะทำยังไง40 ล้านคนต้องกลับมายังไง โคราชจะต้องมีการต่อยอดเรื่องโครงสร้างพื้นฐานยังไงอันนี้คืองานใหญ่ๆที่เราจะต้องทำกันถึงบอกว่าชาติพัฒนาต้อง come back ชาติพัฒนาต้อง return เพื่อมาทำงานใหญ่ให้บ้านเมือง sizing ตัวต้องใหญ่กว่านี้ นะครับโดยเฉพาะที่โคราชสำคัญที่สุด เพราะอะไรครับ เพราะโคราชคือเรือนตายของชาติพัฒนา ลบที่โคราชแล้วแพ้ ไปที่อื่นก็ชนะยากเหมือนทีมฟุตบอลสวัสดิ์แคทอะ เตะที่อื่นเนี่ย ชอบแพ้แต่เตะที่บ้านเนี่ยแพ้ไม่ค่อยเป็น ชนะตลอด ฉะนั้น ฐานที่สำคัญของพรรคชาติพัฒนาที่โคราช เราก็ต้อง เต็มที่นะครับในการรักษาฐาน เพื่อให้เจริญเติบโตขยายกิ่งก้านสาขา ไปยังจังหวัดอื่นๆเพื่อให้มีจำนวนสส เพียงพอที่เวลาพูดอะไรออกไปแล้วให้เขาได้ยินชัด แล้วก็เอาปัญหาของประชาชน ที่เราพูด จากเสียงที่ดังขึ้น ไปแก้ไขให้เกิดความสำเร็จ นะครับ ผมก็ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกคนทุกคนเป็นกำลังใจเมื่อกี้ดีใจมากเลยเดินไปถึงเนี่ยไปเจอ พี่นงนะ พี่นงยืนหน่อยยืนหน่อยเนี่ยนี่ ใส่เสื้อชาติพัฒนาตอนนั้นที่เป็นปวงชนชาวไทย พลเอกอาทิตย์พ่อของท่านพลเอกทิติวัฒน์ ตั้งแต่ผมเป็นสสสมัยแรกนะเนี่ยแต่ดูจะใส่มาเนี่ย เนี่ยใส่มาเลยนะแล้วความน่ารักนะความน่ารักคืออะไรรู้ไหม สมัยนั้นเนี่ยคงจะสวยแล้วผอมอ่ะ ตอนเนี้ยความสวยลดลงแต่ว่าอ้วน แต่ความที่รักเสื้อดูสิเอาเสื้อไปเอาตะเข็บเสื้อมาต่อ ตะเข็บเสื้อต่อโชว์หน่อยตะเข็บเสื้อต่อเนี่ยต่อข้างกัน2 นิ้วอ่ะเพราะเสื้อเก่ามันเล็กอ่ะ ดูสิเนี่ยเห็นไหมแสดงว่าเมื่อก่อนต้องผอมเยอะเมื่อก่อนต้องสวยมากกว่านี้เยอะ วันนี้อ้วนขึ้นนะวันนี้สวยน้อยลงสวยแบบผู้ใหญ่ แต่ที่น่ารักก็คือว่านอกจากเก็บเสื้อไม่พอนะ ยังไปเลาะเพราะมันใส่ไม่ได้กันเลาะแล้วก็เสริมเป็นอีกข้างละ2 นิ้วอะ แสดงว่าเอวขึ้นมาเนี่ยประมาณ6 นิ้วอะนะความน่ารักนะเนี่ยอย่างเงี้ยคือแฟนคลับเมื่อกี้ผมเห็นเนี่ยผมประทับใจนะแล้วเสื้อตัวเนี้ยตั้งแต่สมัยพลเอกอาทิตย์นะแล้วมีคำพูดนะคำพูดอยู่ใต้ย่าโมนะ เขียนไว้เลยนะเมื่อกี้ผมอ่านนะจริงใจเสียสละพัฒนาใช่ไหม ใช่ไหมพี่นงจริงใจเสียสละพัฒนา น่ารักมากผมเห็นแล้วแบบขนลุกเลยนะว่าโอ้โหเสื้อปี31ปีนี้64 33ปีแล้ว พี่ก็ยังเก็บเอาไว้แล้วก็ยังใส่ นะ แล้วก็เตือนใจเราอยู่เสมอว่าคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันจริงๆนะ